stream อยู่กู live stream อยู่
อ๋อ ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ
อึ้งเลยเอาตามตรงอ่ะเมื่อกี้อึ้งแล้วอ่ะ เจ็ด
ใครเรียกกูอะ
โอ้ชีดไม่ได้พีด
มึงหลอนเปล่ามึงหลอนเปล่าอย่างงี้เนี่ย
เฮ้ยเอเว่นว่ะ
ยิงแรงไป
เอเว่น
เอเว่นหนึ่งเรา up สองหมื่นอัพเกรด
เอ้ย
เดี๋ยวก็มี
เอ้ย
อ๋อเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีไม่นานไม่เป็นคือถ้าเราขยันไลฟ์เรื่อยๆแบบไลฟ์ทุกวันน่ะ ก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วไอ้
เออ
แล้ว
ไอ้ไลฟ์
คือมึงจะไลฟ์ไปทั้งวันน่ะมึงต้องมองความเป็นจริงไลฟ์ทั้งวันก็ไม่มีใครมาดูไอ้เหี้ย
ต้องมีอยู่สี่คนเนี่ยตอนเนี้ยพวกเราเสีย
มึงไปซื้อกล้องมึงถอดเสื้อเล่นเกม
เออ
สาวมาดูเต็ม
จริง
มาช่วยกันกด report
ซิมซิม อนาจาร
ไป
เอ้าใกล้ไปเหรอเฮียมันใกล้ไป
เฮียพีท
ไอ้เหี้ยกูหลบชีวิตจริงเลยนะเมื่อกี้
assassin assassin
กูหลบชีวิตจริงเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคน real life ว่ะ
ไอ้มิวไอ้พีทมงเต็มหัวเลยเมื่อกี้เห็นอ่ะ
ไม่ได้งง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจ็ดโคตรคมเจ็ดคมเจ็ดคม
เต็มหัวเลยแต่ละคน
เนี่ยแม่งคงไว้มันคมทุกเม็ดมันคมทุกเม็ดเกินไปเปล่า
No, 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 no.
เจ็ดมันหัวทุกเม็ด
โอ้เยอะจัด
เยอะเกิน
แตก
ตกใจนุกคน
โอ้
เฮ้ยมึงไลฟ์อยู่มึงก็โชว์เขาไปถ้ามึงทำดีอ่ะเดี๋ยวมีคนดูต่อ
มึงแฟนหลังไซอ่ะ
เออพี่พี่ฆ่าได้หนึ่งคนคนดูเพิ่มมาหนึ่งคนนะ
ขวาหมดขวาหมดเชื่อกู
ไอช็อต
เทช็อตหมดช็อตหมด
เออช็อตหมดแล้วช็อตหมดแล้ว
ส่วนตัวแล้วส่วนตัวแล้ว
หมดทุกเม็ด
เก็บปืนได้เก็บปืนปืนปืนตีนมึงอ่ะกูล้อเล่นไม่มีหรอกไอ้เหี้ยโดนกูหลอกไอ้เหี้ย
มันหลบ
ยิงมั่วเลยเหี้ยขวาขวาก่อนเอาขวาก่อนที่ขวา
เฮ้ย
ตัวท้ายยาวรอ
กูเลย
แอบ
pro player เขาไม่ fake กัน
เออ pro player เขาไม่ fake กัน
เย้กูขึ้นแล้ว
ต้องไม่ต้องไม่
คนคนดูขึ้นคนดูขึ้นคนดูขึ้น
ไม่ต้องชมไม่ต้องชมน้อง
ไอเบน
ไม่ต้องชม
ไอเบนไลฟ์หลุดอ่ะมันไลฟ์หลุดตั้งแต่ตอนมึงแฟดลูกแรก
ไอ้เหี้ยไอ้หลุดไอ้หลุด
ไม่มีไฮไลท์อ่ะ
มันสแกนมา
ยังขึ้นฟรีกูอยู่ไอ้เหี้ยน้องชายทำกูเหรอแล้ว
ไหนเนี่ยสแกน
กูดูแต่
ยาก
เอ
อ่ะนี่ไง
เหี้ยกูมัวแต่เช็คไลฟ์ที่มึงพูดกันเนี่ยไลฟ์หลุดไลฟ์หลุดเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบินให้เดี๋ยวบินให้เดี๋ยวบินให้
มึงดูดิมันมันมาแคลเดินยิงเจ็ดมาแคลเดินยิง
มาเชล
ขอเน้นขอเน้น
กายรอกับกูกาย
คอนเทนต์อุ้ยอุ้ย
กายกูยังไม่โดนเลยกาย
เยี่ยมเยี่ยม
สวยสวยสวย
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยลบเก้าแปด
สวยสวยมันจะเปิด
ตัวท้ายยาวตัวท้ายยาวอย่าให้มันเล่นอย่าให้มันเล่น
เฮ้ย
กูดิกูคนนึงแล้วก็ไอ้เก่งเก่งวอลดิเก่งปิดเก่งวอลปิดเออ
เฮ้ยเฮ้ยวัวสวยมากวัวสวยมาก
ได้ได้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
pro player เขาไม่ fake กันหรอก pro player เขาไม่ fake กันหรอกไม่ fake กันหรอก
มึงกูทำไมตรงนี้มันโดนยิงได้
โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่มี game sense เลย
มึงเคยดู TikTok มาที่เขาเล่นกันแล้วเขาวอลแนวตั้งแล้วมันยิงไม่ได้อะ
สั่งกูตกใจเลยเมื่อกี้
ไม่ไหวเลย
ร้องไห้มึงมึงเอาไอ้คอมมาดิมึงเอาไอ้ตัวนี้ออกไปดิ
กูไม่น่าตายก่อนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยนัดเดียวพอ
นี่ไง line up กูพีทใช้ได้แล้ว
ช่วยหน่อยไอ้เก่งกูเล่นไซกูเล่น heaven เอง
แป๊บโคตรดี
กูเล่น heaven กูเฮ้ยมึงจะมานี่หมดเลยเหรอมันมัน rotate
มัน rotate มัน rotate
ไม่เป็นไร
มันบอกมันบอกหยอกหยอก
โอ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยมึงเงียบกันไม่ยินเสียงเขา
เสียงเท้าผมเสียงเท้าผม
มัน rotate จริง
โอ้รู้เรื่อง
ไม่ได้ยินเสียงเท้าเนี่ยไม่ได้ยิน footstep
ไปกันไวยังไวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบินโดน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 
เฮ้ยคนดูสี่คนที่มึงดูกันอยู่ไหมเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พวกมึงอะ
ตรงนั้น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 ตัวว่าอยู่ยาว
น่าจะอยู่ยาวน่าจะเล่นยาว
อยู่ยาวเสกอยู่ตรงนี้เสกอยู่นี้เสกแอบวอเสกตรงแอบแอบตรงวอ
สวยเออยาวหมดยาวหมดเก่งวอเก่งเก่ง
เก่งวอปิดเก่งวอปิดวอ
ขอฉลาดเออ
กูกูโป๊ะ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 
มาเราชนะเราชนะเราเราชนะเล่นต่อ
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้จอกไม่ได้เก่งเอาล่ามัน
เออวัด
ปืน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 
เพื่อนเพื่อนยากเพื่อนยาก
น่าจะประมาณขีดครึ่งมั้งน่าจะไม่ถึงสอง
เฮ้ยพี่สี่สี่
อย่าตายเบนอย่าตายเบนอย่าตาย
ใจแข็งไว้พี่ชาย
อย่าตาย
ห้ามออกซ้ายห้ามออกซ้ายห้ามออกซ้าย
ลบสี่สิบเลนได้
เฮ้ยใคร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 ออกไซส์เป็นเกย์ใครออกไซส์เป็นเกย์
เฮ้ยมันเอาหมดเลยนี่หว่า
ตรงนี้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 
หลังมึง
คนที่คนที่กายมันเอาหมดเลยนี่หว่า
ใครแฟดผมใครแฟดผม
กายใครเป็นแฟนกูใครเป็นแฟนกู
เบนไอเบนนี่
เลยพี่
ไอ้ยังไม่ได้ assist ไอ้เนี่ย
เตอร์ไอ้เหี้ย
เป็นมึงเพิ่ม assist ให้มันเหรอมึงดู assist เจ็ดดิขึ้นมาสองมันอ่ะ
มาแล้วสแกนกู
มีตัวหนึ่งแต่ไม่รู้มาเปล่า
สแกนสวยมากกูเหมือนคนเลย
เฮ้ยมาเล่น
เฮ้ยมันเล่นที่อะไรอ่ะอลิเหรอ
เยี่ยมันเล่นไอ้นี่
ทำไมกายชอบแฟงเหมือนกูเลย
เออเออไม่เป็นไรนายทำดีที่สุดแล้วเบนทำดีที่สุดแล้วเบน
ไม่รู้กายมันไม่รู้ขอขอขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสั้น
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงแต่หัวคม
ไอ้มิว
ขวานี่หมดเลยขวานี่ตรงนู้นตรงนู้น smoke smoke ขวานู้น
ปิดไร
What the fuck
ไหนวันไหนตะวันเอาจบแล้วเหรอเกินไปปะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย
easy
มาปะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
easy easy ผมบอกเลยผมทีมฝั่งตัวเองได้ผมกลัวเขา report
ไปปะ
เฮ้ยกูเปิดตีทำไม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 
ช่างมันช่างมัน
เออ
เปิดคลิปวันสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น
คอนเทนต์คอนเทนต์
เฮ้ยไอช็อตไอช็อตมีลูกตานะ
สวยสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้กูเลยกูเลยกูเลยเออเออถอยมากูเลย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 เป็นกูเลยเป็นเป็น
โอ้เย้พีกู
บีมาเล่นสไน
เฮ้ยโปรเยเขาไม่ fake กันหรอกเออ เออ
ไปเปล่า
เออ
ใช่
ไปเปล่าเป็นทาน
เออ จากแล้วเพื่อนกูจากแล้ว
เหี้ยตอนนึงเลย
เพื่อนกูล้มชนะ
ไอ้
ไอ้เป็นไอ้เก่งตู้ดีดีโอมา
ไอ้ไอ้นั่ง
เออดีโอ
ไม่ได้ ไอ้นั่ง ฮะ
ไอ้ไอ้มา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 ตัวไหน
เบนมึงตลกอ่ะเบน
ไอ้นั่ง
เบนยิงให้หน่อยกูยิงเองก็ได้สัตว์
ก็ซ่อมก็คือเอาที่เอาเอาไปคู่กับช้อน
รอรอกายไม่ต้องไปก็ได้กาย
โอเคโอเค
สวยมากเบนมึงแฟดสวยมากมันไม่เห็นเลยมันไม่เห็นเลยกูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
โยกโยกโยก เย้ได้สองทีด้วย
ไม่มีอะไรเลยกูเช็คกูเช็คกูเช็คเฉย
เอแล้วเข้าเอแล้วเข้าเอแล้วไปเฮียละไอ้กายไปดักเฮีย
โยกโยกโยก
เอาเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นได้ไง
ไปดูไปดูเอไปดูเอเลยไปดูเดี๋ยวกูดูบีไอ้เก่งเอ็มไปดูเอ
เอ
ไป
ไอพี่ไอเบนโชว์คาถาไป
ไอ้ไอ้นั่ง
ยังทำไม่จบเลย เดี๋ยวกูเองเบน
เสร็จเลย
ไอ้นั่ง ไอ้นั่ง
เอ้ยเฮ้ยนี่ไง
นี่
สวดสวดให้เพื่อนไอ้นี่สวดให้เพื่อน
หมดเลยสัตว์เข้าไปในร่องเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เข้าสีอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เข้าซี กูคิดว่า
เอาเลยพี่
ไหนกันล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เจนเจนเจน
เป็นสิบเลยนี่
เก่งมีปืนปะ
เข้าไปแล้วมึงจะเรียกชื่อกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
มี
เอาเฮ้ยโอ้โห
เป็นสิบเลยนี่
อ๋อมันเป็นแผนกูให้ปืนเพื่อนเล่นไง
อ๋อ
เฮ้ยแม่งเป็นสิบเลยเมื่อกี้
ให้เพื่อนได้ใช้แสง
ไปไหนอะเอเหรอ
แม่งยิงโดนด้วยไอ้เหี้ย
เขารู้ไหมเขารู้ไหมว่าไปไหน
ไอ้มิวไอ้มิว
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
นิดนึงนิดนึงคือเมื่อกี้แบบให้มันหวาดเสียวเป็นคอนเทนต์
จริง
ระวังกาหลานนะ
เปิดอันติเลยไม่ขึ้นเลยกูไม่เปิดไลฟ์เหี้ย
เอ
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 สามร้อยสิบองศา
มันจะเฟกเหี้ยเลยคนก็ไม่อยู่
ไปแล้ว
เอาติดกำแพงเลย
รอด้วย เบนกูบอก
โทษครับไม่ผมเล่นพลาดไปหน่อยโทษทีครับ
เฮ้ยตัวตัวว่ามันเอ๋ออยู่ตัวว่ามันเอ๋ออยู่ไม่มีทำน่ะ
ไม่ต้องกายกำลังไปซ้อนกายใจเย็นกายกำลังไปซ้อน
เย่เย่
ปิดปิดปิดมันปิดมัน ปิดมัน
ปิดยังไงอ่ะมีมีกุญแจเปล่ามีกุญแจเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่บินโดนให้พี่บินโดนให้
โอ้ ผมกด
นี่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 สองตัวสองตัว
ผมกดลงหน
เอ้ยขอบคุณครับ
เอ้า
เฮ้ยสวยสวย
เอามาดิ
ประกบประกบแซนด์วิชเออ
ปิดมัน
เอาไก่แฟดสว่าง
มัน
มึงดูกูพีทกูมีลาบอีกที่หนึ่งแต่ว่ามึงต้องพาต้องดูยาวให้กูก่อน
สนใจเปล่า
เกียร์
ได้ใช่ไหมได้
สแกนมาสแกนมา
วาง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  วาง
วางเลยวางเลย
วางแล้ววางวางแล้ว
โอ้โหหน้าประตูสามตัว
ไอ้เหี้ยพีท
หน้าประตูสามตัวหน้าประตูสามตัว
เห็นแล้วแล้ว
โอ้ยไม่โดนมันอยู่อีกไหมคนนึง
ประตูประตู
อ้าว
เอาเฮ้ยเฮ้ยนั่นมาจากไหนอะ
อ้าวเอ้ย
อ่ะ
มันเดินยิงเหี้ย
อ่ะเรียบร้องกันไหนตากูจะบอดเอาไอ้เหี้ยที่ตากูเห็นอะไรเอาตากูไปล้าง
ข้าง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 
เอาดิเอามาดิห้าตัวน่ะเออกูเก็บเอง
Heaven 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 มี heaven
มีบ้าไอ้เก่ง
มี ซี ที ด้วยโอเคเสกอยู่ ซี ที
โอ้
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยโอ้ย
ใครตายต่อหน้ากูวะ
การสัญญาการมองเห็น
โอ้มาเล่นปืนกันดิมาเล่นปืนกันนะมาเล่นปืนกันละ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาเล่นปืนดิ
อ่าแล้วเหลือไอ้ตัวเด็ดด้วย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ไงตัวเด็ดกูไอ้เหี้ยเราสองคน
กูจะเก็บเกรดด้วยพี่เจ็ด
มาพีกมาพีไม่พีกเนาะ
อะไรของมันวะ
ไอ้บีดปาดปาด
มีหลัง
ไฟเบอร์
มี heaven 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 ตามเคย heaven ตามเคย
heaven โอดิน heaven โอดินกูกูรอกูรอ heaven อยู่
ตายกูจะตายกูโดน heaven
ตายตาย
ผมโดนสแกนผมโดนใบผมโดนทุกอย่างเลย
เอ้า
เอ้า
เหี้ย
อะไรกันล่ะ
โยกเปล่าโยกเปล่า
คุณกายเล่นอยู่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ดูหน่อย
เอ็กเอ็ก
ส่งมา
มันเพิ่งวอมันเพิ่งวอ
นี่มีไอพี่แฟดแฟดแฟด
แฟดแล้วแฟดแล้ว
แต่แม่งเป็นมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยเบน
ดีพีเสร็จไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
เขาได้เขาได้เข้าไปเลยเข้าไป
เข้าเลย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 รีบวาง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 แล้วก็ไปยาวยาววางเลยเก่งวางเลยเก่งเก่งวาง
เออนี่ไงมุมเอ้ยมันโอดินมันโอดินมันโอดินปะปะวะ
เจ็ดโคเรียเจ็ดคนเอาเลย
เจนโคเรียเจียโลเคส
เอมันไอ้นี่แล้วมันโดนหมากัดพอแล้วพอแล้วเก่ง
เอ้าแล้วกูดูตั้งนานไม่เจอคืออะไรวะ
อยู่ที่เดิมแน่สว่าแน่ไงสว่าอยู่ที่เดิม
คืออะไรวะ
เอาอยู่ที่เดิมไปรับโอดิน
กูไม่เห็นจริง
อ้อมจากไอ้นี่ได้นะอ้อมจากเออเออ
ไอ้เหี้ยตัวว่าแปดสิบ
อ้อมได้อ้อมได้
เออ
ยูหย่อนหย่อนสองลูก
ยอน
ไม่โดนนั่นน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้มันเล่นสปิดไฟอะปืนโกง
ตัวเจ็ดมานี่
ไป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 พี่พี่ไปไปเถอะพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยกูลองตามก่อน
เฮ้ยไปไปไป
ไปเลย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 
เข้าได้เข้าได้
เอาเอาเอาโอ้มันจะหลอกใครโอ้
สวย
เรียงฟางล่างเล็ก
สวยพี่
ไม่ต้องเดิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
กี่ดูเฮเว่นนะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยมีฮิวไหมมีฮิวไหมไอ้เก่งมีฮิวไหมเก่ง
มามา A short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 
มาฮิวมาฮิว
กูดู heaven ให้กูดู heaven ให้กูดู heaven ให้
เอ้าไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
วิวทำเฮียอะไรวิว
สวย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 ไอ้เย้ย
ไม่ไม่เกียกูไม่กล้า peek เว้ยกูกลัวไซเฟอร์มันเล่นโอดินไอเนี่ยกูกลัวไซเฟอร์เล่นโอดิน heaven กูก็เลย peek แบบเร็วๆแล้วแม่งก็ติด
มันเล่น Vandal ไอ้เหี้ย